วัฒกรรมที่บนเอกประยุทธ์กำลังถูกโจมตีและถูกเล่นงานตอนนี้คือประเด็จการนะฮะฝ่ายเขาก็เรียกตัวเองว่าฝ่ายดโมเคซีหรือประชาธิปไตยจริงๆแล้วการแก้วัฒกรรมนี้ไม่ยากเลยถ้าเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งนะครับเรื่องนาย,ยกรัมนีรป8ปีนะครับสมควรจะแก้ไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเรียนว่าไม่สมควรจะแก้นะครับในเวลานี้ ส่วนในอนาคตมันมีกลยุทธ์ทางการเมืองมากกว่านั้นนยะที่เขามีเจตนาลมแล้วเขาฝังอยู่ในรัฐธรรมนูญเขามีกลยุทธ์ในการแก้ไว้อยู่ที่ว่านักการเมืองและพรรคการเมืองนักการทหารเข้าใจกลยุทธ์ทางการเมืองหรือไม่ถ้าไม่เข้าใจก็จะไปแก้ธรรมนูญและสุดท้ายจะเป็นที่มาของการจุดชนวนของประชาชนจุมนุมประท้วงต่อต้านผู้แก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกเนียสนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการจะแก้ไขรัฐธรรมนูนให้นายกรัฐมนตรีนะฮะอยู่ต่อเกิน8ปีนะครับแล้วก็เป็นการแก้ธรรมนูนโดยสวแสดงความคิดเห็นไปดูในเชิงปรากฏการณ์แล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันเน็ตเลอกอาหาก็านเปิด ท่านทําก็เป็นในของท่านน,นะไม่ได้มีปัญหาอะไรครับพี่ถ้าเป็นอะไรล่ะคุยพรให้ท่านนายกเป็นเรศแนะนำผมยังไม่ได้ฟังไม่ได้ยินนะแต่ผมคิดว่าปราศความมารยาทีมีให้กันอยู่แล้วล่ะท่านท่ก็ววอวยพรผมตลอดเลยทำไมให้มันแตกแยกครับแต่เรื่องนี้ทำให้สังคมน้อยใจสามพอไม่มีวันแตกแยกก็คือยังยังดีกันอยู่ตรงนี้ที่เขาวิจิตรลงมาด้วยก็ใช่ดิ ทำไมแนละ้วมันมันมันจะแตกยังไงแตกกันได้ยังไงมมหาายถึงว่ันก็เป็็นนสิ่่่งททีาาได้้มกกวพูดไปตั้งนานแล้วผมก็พูดใครก็พูดท่านก็พูดเป็นล้านสิบรอบแล้วมั้งต่ถามว่าอยู่นั่นแหละแต่ก็ฟังเมแบบท่านน้อยใจอ่ะอ่ะเออเหรอไม่รู้ดิผมยังไม่ได้มไมฟังเลยท่านน้อยใจได้ยังไงอ่ะต่างคนเราเป็นเราไม่ใช่คนที่จะน,น้อยกันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมก็มีมเวลา,าก,าก็ไป เวลาผมก็มีไม่ใช่เวลาผมจะมีว่างไปที่เนี่ยทุกที่ทุกวันเมื่อไรล่ะผมก็มีงานของผมว่างเมื่อไรผมก็ไปวันหยุดสาาทิตศว่างวันไหนผมก็ไปแค่นั้นเองทำไมจะต้องล็อกผมตรงนน้นตรงนี้ตรงไหนฮะชีวิตส่วนตัวผมก็คือส่วนตัวของผมของเวลาของผมครอบครัวของผมใช่ไหมเล่าเออมองทุกอย่างไปการเมืองหมดได้ไงผมอยู่กับท่านมาสี่สิบป้าสิบปีแล้วไม่เหรอต้องไปวันทุกไปวันนี้หรอกนุ่มตายมันสามโรคมาแล้ว ต่ลงแดลงก็อยู่ด้วยกันแล้วอะไรก็นักหนาไม่เข้าใจไม่มีต้องพูดอะไรล่ะทําไมต้องฝากอะไรกับใครล่ะเพาพูดว่าถ้าโดยตรงได้อยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องฝากครับแล้วทําไมจะต้องไปขุดคุยเรื่องคนนี้ออกมาให้มันเป็นประเด็นเนี่ยผมไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจจริงๆนะแต่ผมก็ทนได้ว่าไปนะแต่ผมไม่จะเป็นต้องตอบทุกวันอยู่แล้วเนอะดูดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะเรื่องจริงนะ อว่ไรนะราไสาต่อคอตลอดรสามออเวอรเพราอยอยู่แล้ๆๆว,าว,าวาาานายกิติศักดิ์วันวราหะนะครับผู้ธิสภาได้กล่าวถึงการแก้ตําวน,นครั้งใหญ่ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องมีการปลดปล่อยกฎหมายยกเว้นมาตราหนึ่งและมาตรา2ที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าหาแก้กฎหมายแล้วจะต้องหาหรือร่วมกันกับสมาชิกวุฒิสภา ของผู้แทนรัษฎรและคณะรัฐมนตรีหากมีการแก้ตำมนิจริงโดยเฉพาะวาระตำแหน่งนายกรัตรีไม่ควรเกิน8ปีดังนั้นควรแก้ตำมนิข้อนี้ด้วยหากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัตรีพ้นวาระไปแล้วแต่นายกรัตรีเป็นคนดีที่ไม่ควรจะจํากัดระยะเวลาการบริหารคนดีอยู่เกิน8ปปีไม่เป็นไรนะครับ กิติศักดิ์ยังบอกอีกว่าหากแก้ธนูญข้อนี้จริงตนไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์จะยังอยู่หรือไม่และธนูญฉบับแก้ไขใหม่มีผลบังคับใช้กับพักการเมืองทุกพักการเมืองที่เป็นค a n d i d a t นายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์สําหรับรัฐธรรมนูญข้ออื่นๆที่ต้องแก้ไขนั้นต้องดูว่าฝ่ายการเมืองต้องการในประเด็นใดบ้างตนขอเพียงอย่าแตะมาตราหนึ่งมาตราสองเกี่ยวกับพระมาหากษัตริย์และราชอาณาจักรไทย ส่วนมาตราอื่นต้องลงรายละเอียดหรือตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูนหรือสะสะรตนไม่ขัดข้องแต่ก็เห็นด้วยกับการแก้ธรรมนูนเขาบอกว่าสาวหลายท่านสนับสนุนให้แก้ไขรวมทั้งการดํารงตําแหน่งสสที่กําลังจะหมดวาระนะครับต้องปิดล็อกห้ามสาสาสองปีหรือไม่นี่ก็เป็นอีกประเด็นที่สวกําลังคิดและทา นะครับส่วนนักการเมืองสอสอมีประเด็นใดที่ต้องแก้ไขต้องร่วมมือกันที่จะไปด้วยกันนะซึ่งปรากฏว่าจากประเด็นข้อเสนอแนะดังกล่าวฮะก็ปรากฏว่าทั้งพลังประชารัฐก็ไม่เห็นด้วยนะครับในขณะที่ฝั่งของเพื่อไทยก็ไม่เห็นด้วยนะฮะบอกว่าจะเป็นการสืบทอดอํานาจของพลเอกประยุทธ์นะครับในขณะที่วิศณุเกลืองามบอกว่า การจะแก้รัฐมนลตอนนี้ก็คงแก้ไม่ทันแล้วนะไม่ทันสมัยการประชุมในการแก้แน่นอนนะครับสิ่งเหล่านี้ก็กําลังเกิดขึ้นนะครับคนรู้วิจา์กันต่างๆนาาสุดท้ายบอกว่ากูว่าแล้วนะฮะสุดท้ายก็จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของพลเอกประยุทธ์ไปเชิงงานสังเคราะห์ฮะเรื่องเจตนาลมของผู้แก้รัฐมนูรก่อนนะที่มีการแก้ไขแล้วก็ทาเป็นรัรฐมนรระลักษพันหาช2560ซึ่งมีการแก้ไขหลังจากที่มีการลงมติของ รัฐมนูญของคุณมีชัยริชุพันไปแล้วมีการแก้ไข128มาตรานะครับผู้เขียนรัฐมนูญเ,เรื่องของการดํารงตําแหน่งนายกตรี8ปีเนี่ยนะฮะซึ่งมีเงื่อนไขสําคัญเนี่ยนะให้นับตั้งแต่วันที่สภาผู้แทะะนรัษฎรในวัก2นะครับตั้งแต่สภาผู้แทะะนรัษฎรเนี่ยโหวตให้เป็นนายกรัตรีไม่ใช่สภานิติบัญญัติแห่งชาตินั่นหมายความว่าใครก็ตามที่มาจากสภาผู้แทะะนรัษฎรที่มีการเลือกตั้งเข้ามา คนเป็นนายกรัตรีนะครับจะดํารงตําแหน่งทางการเมืองได้ไม่เกิน8ปีนะครับเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัรมูลทําเพื่ออะไรนะผมเรียนย้ํานะแก้รัฐมนูลหลังจากที่มีการทําประชามติมาแล้วแล้วก็ไปมอบให้กับพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยผู้ถือครองทัฐบัลรัฐาที่ปั์จึงสั่งให้มีการแก้ไขรัฐมนูญแล้วก็ประกาศใช้เป็นรัฐมนูลปีพุทธศักราช2560แก้ทําไม ทำไมต้องทําตรงนีนะ้เพื่อต้องการที่จะไม่ให้มีการสืบทอดอํานาจในระยะยาวเป็นหลักที่หลายประเทศทําไม่ว่าจะเป็นสหรัฐเบกาไม่ว่าจะเป็นรัสเซียนะซึ่งหลักนี้ถูกนํามาใช้ในประเทศไทยส่วนเรื่องของพลเอกประยุทธนะ์บอกว่าดารงตําแหน่ง8ปีที่ผ่านมามีคนบอกโอ้พลเอกประยุทธ์สิ้นสุดแล้ว8ปีมาแล้วนะซึ่ง8ปีที่ว่ามันมีวักท้าย ว่าจะต้องโหวตโดยจะต้องโหวตโดยสภาผู้แทนราษฎรพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อตั้งแต่วันที่30สิงหาคมพุทธศักราช25 6 5เป็นต้นมาทีนี้เรื่องนี้เนี่ยสวเอามาพูดในตอนนี้เนี่ยสมควรที่จะเอามาพูดสมควรที่เอามาแก้ไขไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าเอามาทำช่วงก่อนการเลือกตั้งยิ่งเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองในการโจมตีพลเอกประยุทธ์กลับกลายเป็น แนวร่วมฝั่งทักษิณโดยปริยายนะฮะทำให้ตอนนี้เห็นไหมฮะพลังประชารัฐก็ไม่เอาด้วยนะเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากเพื่อไทยก็ไม่เอาด้วยนั่นหมายาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นงานนี้เป็นไปไม่ได้ละความขัดแย้งอาจจะเกิดขนนึ้นทันทีและจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการต่อต้านพลเอกประยุทธ์อย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นมาก่อนจริงๆแล้ววัฒกรรมที่พลเอกประยุทธ์กําลังถูกโจมตีและถูกเล่นงานตอนนี้คือประเด็จการนะฮะ ฝ่ายเขาก็เรียกตัวเองว่าฝ่ายเดโมเคซีหรือประชาธิปไตยจริงๆแล้วการแก้วัรกรรมนี้ไม่ยากเลยถ้าเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งนะครับเรื่องนาย,ยกรัตรี8ปีนะครับสมควรจะแก้ไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเรียนว่าไม่สมควรจะแก้นะครับในเวลานี้ ส่วนในอนาคตมันมีกลยุทธ์ทางการเมืองมากกว่านั้นเนะี่ยที่เขามีเจตนาลมแล้วก็ฝังอยู่ในรัฐธรรมนูญเขามีกลยุทธ์ในการแก้ไว้อยู่ที่ว่านักการเมืองและพรรคการเมืองนักการทหารเข้าใจกลยุทธ์ทางการเมืองหรือไม่ทําไมเข้าใจก็จะไปแก้รัฐธรรมนูญและสุดท้ายจะเป็นที่มาของการจุดชนวนของประชาชนจุมนุมประท้วงต่อต้านผู้แก้ไขรัฐธรรมนูญ นนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเตอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะตือเธอชาวไทยอย่าลับลุลจะเรื่องดรง ออเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอานาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายันลุ่มลมเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทยตื่นเถิด แค่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาพึ่งกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องวันนี้เราต้องกลับมารวมใจกันกลับมาทําประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทําให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพองถหากว่า,าวในวันนี้เรายังไม่คิดจะ Hey, hey, hey.